สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับ มาดูนะครับหอยเชอรี่สีทองที่เรา อนุบาลไว้นะครับ ก็ อันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูนะครับว่า หอยของเรานั้นครับ จะโตเร็ว หรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเลี้ยงในกระชังนะครับ โอ้โหครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวโตมากนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ย ก็ต้องบอกว่านะครับ ไม่ได้มาดูบ่อนี้นานแล้วนะครับ นี่นะครับ ไปดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวโตครับ นี่ครับ เยอะมากเลยครับนี่ข้างล่างนะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าหอยเชอรี่สีทองของเรานะครับ มีทุกรุ่นทุกไซส์เลยนะครับ ตอนนี้ บ่อนี้นะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้เหรียญสิบแล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญสิบแล้วนะครับ ตัวเล็กก็มีครับตัวเล็ก นี่นะครับ ให้ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ สำหรับบ่อนี้นะครับ เกษตรคิมหันนะครับ ได้ทำการนะครับ เลี้ยงมาประมาณ สองเดือนนะครับ นี่นะครับ ให้ดูหอยนะครับ หอยสองเดือนนะครับโอ้โห ก็จะมีสะไคร้กันครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หอยที่เราได้นะครับ นี่ ก็ถือว่านะครับเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบเหรียญห้า ปนๆกันไปนะครับ ก็ มีครับผักตบชวานะครับบ่อนี้ผักตบชวาแหนแดงนะครับ นี่ครับบ่อ ผ้าใบนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าหอยเชอรี่ของเรานะครับ ตัวโตนะครับ นี่ครับดีดูหอยครับ หอยสวยมากนะครับ หอยสองเดือนนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ซึ่งตัวเล็กๆก็จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่ได้คัดไซส์ออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราดึงผักออกมาอยู่ใต้ผักก็เยอะนะครับ นี่หอย เยอะเลยทีเดียวนะครับนี่เกาะตามบริเวณขอบๆก็มีนะครับขอบๆนี่นะครับ ผลดีของการนะครับที่เอาผักตบชวาใส่นะครับ ก็ให้หอยนะครับ ยึดเกาะนะครับ ยึดเกาะ เป็นร่มนะครับ แล้วก็เป็นอาหารของเขาได้ด้วยนะครับ ถือว่านะครับเป็น อีกตัวเลือกหนึ่งที่เรานะครับ สามารถหาได้ง่ายนะครับสำหรับผักตบชวานะครับ นี่นะครับ นี่ครับผมจะดึงออกให้ดูแล้วก็ หอยครับ เยอะเลยทีเดียว ข้างล่างก็มีนะครับข้างล่างนี่ ข้างล่างเป็นหอยครับ นี่นะครับ ตัวตัวข้างๆนี่ก็มีครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับหอยเขายึดเกาะครับ ต้องถือว่า เนี่ยนะครับ นี่อันนี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ หอยนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ ถือว่านะครับเป็นพืชอีก ตัวหนึ่งนะครับนอกจากจอกุหลาบแล้วนะครับทำให้หอยเรายึดเกาะได้ง่ายนะครับ ซึ่งทางเกษตรคิมหันนี้ก็ เอามาเป็น อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับให้หอยยึดเกาะ ก็สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่อยากจะทำตามก็สามารถหาได้ตามหนองคลองบึงนะครับ แล้วก็ นำมาลงไว้นะครับ ก่อนที่เราจะลงนะครับก็คือให้นำผักนะครับ นำผักมานะครับ ล้างก่อนนะครับล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บ ให้น้ำเขาเป็นสีใสๆก่อนนะครับเวลาล้าง ถ้าเวลาน้ำดำอย่าเพิ่งให้เอาผักลงนะครับ พอเราล้างจนน้ำใสสะอาดแล้วเราก็สามารถเอาลงได้เลยนะครับ ลงได้เลยนี่นะครับ จะทำให้ พืชผักแข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็ นี่ครับดูการเจริญเติบโตของผักนะครับ เขาก็จะออกดอกครับ ออกดอกใหม่ๆนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์ของผักได้ ดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยนะครับนี่ หอยตามมาเลยขอบๆก็ถือว่านะครับหอยตัวเร็วนะครับตัวเร็ว ครับ ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ นี่ครับให้ดูเราหลายๆมุม มุมนี้ถือว่าค่อนข้างที่เยอะนะครับนี่ ในของเรา ตัวนี้ครับสวยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็สามารถทำตามได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ ผักตบชวาสวยครับสวย ไปดูกันในขอบๆนะครับ ด้านนี้ในขอบๆก็มีครับนี่ นี่ครับเขาก็จะเกาะตามนี้ครับตามผักครับ ตามผัก นี่ครับเขาก็จะเกาะตามนี้นะครับอย่างนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันนะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ